แหม เมื่อกี้ยัง เล่นกล้องอยู่เลยหลับไปแล้วตื่นแล้วลืมตาแล้วลืมตาแล้ว แต่วันนี้วันที่26แล้วนะเราอายุ26วันแล้วนะ หน้าตาแจ่มใสแล้วนะ จะหลับแล้วนั่นแหละจะหลับแล้วจะหลับแล้ว แล้วหาวสิหาวหาวสิวอด ไม่หาวแล้วหลับแล้วหลับคามือแล้ว หลับคามือย่าแล้ว เมื่อกี้วางไว้ยังร้องไห้เลย <laughs> นี่หลับคามือ หลับคามือหลับคามือ หลับจริงๆด้วยเมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลย พออยู่ในมือหลับเลย นะ ลืมตาอยู่ นะแอบฟังอยู่นะปู่ย่าไม่ได้หลับเพราะแกล้งหลับแกล้งหลับแกล้งหลับ อยากอยู่ในอ้อมกอดย่าเหรอฮะ <laughs> หลับซะ หลับจริงเปล่าวะไหนๆไม่จะลืมตาอยู่เลย <laughs> ลืมตาอยู่เลย โกหกดีกว่าฮะที่โกหกปู่ดีกว่านึกว่าหลับ <laughs> หลับซะหลับจริงๆแล้วมันร้อนป่ะนี่อุณหภูมิไม่มีแอร์ เข้าห้องแอร์ดีกว่า ร้อนอ๋อนั่นหาวอีกจริงกัน เอาจริงแล้วครับนี่ หลับแล้ว ข้างนอกอุณหภูมิร้อน
อยู่แต่ในห้องแอร์ตัวเหลืองหมดแล้ว อยู่ข้างนอกนี่
หลับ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 
ไอ้ ลุไอ้มะ ไอ้ลุเหรอ ทะลุ
มุมะหลับ
ทะลุ
ไปไหนล่ะอ๋อนี่ไงนอนอยู่นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไง
นั่น
แมว
ทะลุ
มุมะมุมะ
ไอ้ทะลุ เปิดประตู พาหลานไปนอน
เข้าห้องแอร์ดีกว่ามันร้อนปะลูกปะเข้าห้องแอร์ดีกว่าปะ
เปิดประตูให้หลานนอน หลานไปนอน
เข้าห้องดีกว่า เข้ามาห้องดีกว่ามาอากาศเย็น นี่มันมีแอร์มันก็เย็นสบายข้างนอกร้อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาไปหลับเลยหลับคามือเลย ปิดประตูก่อนเดี๋ยวแมวเข้า หลับแล้ว <laughs> หลับในเปลเลย หลับ หลับจริงๆด้วยคนนี้ เอาผ้าบังแดดไอ้บังแสงหน่อย
เดี๋ยวก่อน
หลับจริงๆด้วย
หมอนนี้ข้างไปไหน
เขานี่หลับจริงแล้วเขานี่
หมอนนี้ข้างไปไหน หมอนข้างนี้อันไปไหน
นั่นแหละมีอันเดียวแหละ มาห่มผ้าแล้วย่าห่มผ้าให้ เอานี่บังแสงแดดบังแสงให้หน่อยดิผ้าไปผ้าตรงนั้นเนี่ย
ผ้าอ้อมมา ผ้าอ้อมมาอ้อม
เนี่ย
เออเอ้ยนั่นนะเออนั่นนะ
เอาบังข้างบนบังแสง
รู้แล้ว
โอ้หลับจริงๆด้วย เอาผืนใหญ่ๆเลยสิที่ตกไปโดนหน้าเขานั่นแหละ บังแสง มัน หลอดไฟมันสว่างมาก แสบตา
นี่ไง ปิดเลยค่ะ ปิดข้างบน
ไม่ได้ปิดไฟ ไฟสว่างมากได้ปิดหลอดไฟ ปิดแล้ว อาจจะมีไฟเรืองๆอยู่นะ พอมองเห็นหลับซะ หลับซะไอรีนเอ้ยปู่กับย่าก็จะกลับแล้วล่ะ 3 ทุ่มกว่าแล้ว
เดี๋ยวรอให้รีนอาบน้ำเสร็จ
รอให้แม่อาบน้ำเสร็จก่อน กวยไป เขามีอันนี้มอเตอร์ไปเหรอปรับตรงนี้มันก็จะกลวยเองมันนะ ไม่ต้องไปกลวย ที่ไหนไม่รู้ไฟเขาเนี่ยนี่ไฟก็เสียบไหมเปิดตรงไหน เปิดดิ
ก็วันนั้นจะเปิดไหม
ไม่รู้ เปิดไหนไม่รู้ มีที่เปิด นี่ป่ะ นี่ ใช่ปล่อยมือดิ เป็นสวิตช์อยู่นี่ ไม่ใช่นี่มันเป็น อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไร
ได้
ตัวหรอกกลวยเอา หลับแล้ว <laughs> หลับจริงๆเลยเอาดิ้นแล้วดิ้นแล้วเว้ย หลับซะหลับซะ หลับซะ ปู่กับย่าก็จะกลับบ้าน 3 ทุ่มกว่ารอแม่อาบน้ำก่อน หลับจริงๆนะ หลับคามือย่าเลยเมื่อกี้ ติ้งหนองติ้งหนองติ้งหนอง